สวัสดีค่ะอยู่กับ Kukku และเกม Line Ranger ซีซั่นที่สองนะคะ กับการตะลุยด่านของแก๊งโคนี่โคนี่ วันนี้เราจะมาเล่นในด่านที่หนึ่งร้อยเก้าสิบหกแล้วนะคะ คนที่แล้วหนึ่งร้อยเก้าสิบห้านี่ <laughs> พลาดตายไปทีหนึ่งนะคะ คิดว่าแก๊งโคนี่โคนี่จะต้องมาหยุดที่ตรงนี้ซะแล้วนะ ยังไม่อยากให้จบเลยนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้หนึ่งร้อยเก้าสิบหกให้กำลังใจกันด้วย มาแล้วแก๊งโคนี่โคนี่นะคะ อย่างที่เห็น เฮ้ย อะไรอะ สว่านเนาะ แกถือสว่าน เฮ้ยโห อี อีเกียนนี่ อีเด็กเกียนนี่ เป็นใครเนี่ย ดูดูดู เอาซะจะถึงบ้านแล้วเนี่ย อะ อะ ถึงบ้านแล้วอะ เด็กเกียนคือใคร โอเค ออโต้เลย แล้วก็น่าจะไม่ไหวแล้วพัดเลยละกัน <laughs> อุ๊ย แช่ช้าไปนิดนึงนะคะ โอเค ยังถึงบ้านอยู่ ตอนนี้เราโจมตีให้มันโดนบ้านไปด้วย อ๋อ กด เกราะมาไว้นะ กดอมตะนิดนึง บ้านจะพัง จะพังแล้ว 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 นิดเดียว นิดเดียว นิดเดียวลูก เออ โอ้โหย แซลลี่ในหล่อมาก ผ่านแล้ว เป็นไงล่ะ แก๊งคนนี้คนนี้นะคะ ถือว่าช่วงนี้อึดเป็นพิเศษนะคะ ก็ ไม่ใช่อะไรนะ ลุ้น <laughs> ก็ผ่านได้แล้วสำหรับด่านหนึ่งร้อยเก้าสิบหกนะคะ เป็นด่านสีแดงด้วยนะ ให้กำลังใจแก๊งคนนี้คนนี้กันด้วยนะคะ เพราะว่า ก็ไม่รู้ว่าจะไปได้ถึงด่านไหนนะ อยากให้ไปต่อเรื่อยๆเนอะ อย่าลืมให้กำลังใจด้วยนะคะ ก็วันนี้พี่ Kukku ต้องลาไปก่อนแล้วกับแก๊งคนนี้คนนี้นะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้ไปก่อน บ๊ายบายจ้า